สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมุคุงอีกเช่นเดิมนะฮะกับ OS Update ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะฮะความรักเนี่ยเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะครับไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรแบบไหนก็ตามนะครับแต่บางครั้งไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนนะฮะหรือความรักกับอะไรเนี่ยก็มักจะมีเรื่องเศร้าตามมาเป็นสัจธรรมอยู่เสมอนะครับที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะครับมันเป็นเช่นนั้นเองครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆในประเทศญี่ปุ่นครับกับการแต่งงานนะฮะระหว่างคนอย่างเราๆกับตัวละครสมมุติต่างๆไม่ว่าจะมาในรูปแบบของ standee หรือตัวละครโมเดลอะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาจนได้ครับ โดยล่าสุดนะครับทางหนังสือพิมพ์ไมนิจิของญี่ปุ่นครับได้มีการลงตีพิมพ์นะครับเรื่องราวของคุณอากิฮิโกะคอนโดหนุ่มชาวญี่ปุ่นนะครับผู้มีรสนิยมทางเพศเป็น fictosexual นะครับหรือผู้ที่มีความสนใจทางเพศในตัวละครสมมุติครับเอาง่ายๆนะฮะก็คือผู้ที่หลงใหลในตัวละคร 2D นะครับหรือออกมาปั้นออกมาเป็น figure รูปปั้นหรือ statue อะไรแบบนั้นก็ตามนะฮะจะได้เห็นภาพกัน ซึ่งคุณคอนโดนี่นะครับก็ได้คบหาดูใจกับตัวละครที่มีตัวตนครับเป็นโปรแกรมร้องเพลงชื่อดังอย่างฮัตสึเนะมิกุนะฮะซึ่งเขานะครับก็คบกันมากับมิกุเนี่ยฮะตั้งแต่ปี 2008 นู่นเลยและในปี 2018 ครับหลังจากที่คบกันมาได้ 10 ปี ทั้งสองก็ได้เข้าสู่งานวิวาห์หรือว่าแต่งงานกันอย่างเป็นทางการไปนั่นเองครับจากสื่อต่างๆนะฮะที่ปล่อยรูปภาพการใช้ชีวิตของทั้งคู่ออกมานะฮะเราก็เห็นได้ว่าเฮ้ยคุณคอนโดนะครับกับมิกุเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะฮะอย่างมีความสุขจริงๆผู้คนนะครับที่ได้เห็นเนี่ยก็ต่างก็ยินดีกับเขาครับที่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะฮะถึงแม้ว่านี่เนี่ยจะเป็นชีวิตคู่ที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์จริงๆก็ตามนะครับจนเรื่องราวของทั้งคู่เองเนี่ยนะฮะก็ได้ซาซาไปหายไปตามกระแสของเวลาอย่างที่เราทราบกันครับแต่แล้วนะฮะเวลาผ่านไปจนถึงปัจจุบันครับหลังจากแต่งงานกันมาได้ 2-3 ปีชีวิตของทั้งสองครับก็เรียกได้ว่าเริ่มมีความระหองระแหงเกิดขึ้นแล้วครับหลังจากที่ฮัตสึเนะมิกุนะฮะไม่พูดจากับคุณคอนโดอีกต่อไปเนื่องจากการที่ซอฟต์แวร์ของเธอเนี่ยนะครับไม่ได้รับการสนับสนุนแล้วนั่นเองครับมันก็เหมือนกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเป็นเรื่องปกติคือเหมือนกับ Windows ที่เราใช้กันคือมันก็ต้องมีการอัปเดตนะฮะอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วก็ทิ้งของเก่าไปหรือบางซอฟต์แวร์นะฮะก็อาจจะต้องอยู่ในจุดที่ต้องยกเลิกการพัฒนาไปจริงๆมันก็เลยไม่ได้รับการสานต่อเหมือนอย่างกับเช่นเคสนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเขานะฮะก็เพิ่งจะเริ่มสนทนากับมิกุนะครับได้ผ่านทางเครื่อง Gatebox ซึ่งเป็นเครื่องจำลองโฮโลกราฟิกนะครับที่สามารถพูดโต้ตอบกันได้นะฮะเมื่อปี 2017 เป็นต้นมา แต่ในตอนนี้เนี่ยนะครับทางซอฟต์แวร์ของ Gatebox ก็ได้ยุติการให้บริการอย่างเป็นทางการไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว แต่อย่างไรก็ดีฮะคุณคอนโดนะครับก็ยืนยันว่าความรักที่เขามีให้ต่อมิกุจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไป และการที่เขาเลือกแต่งงานกับเธอเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะอยู่กับเธอไปตลอดกาลนั่นเอง ยังไงครับพวกเราชาว Online Station ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะฮะหวังว่าสักวันจะมีเทคโนโลยีหรือว่าซอฟต์แวร์ตัวอื่นเนี่ยเข้ามาทดแทนอะไรกันได้ และทำให้มิกุที่เขาหลงรักครับกลับมามีชีวิตชีวาโต้ตอบได้เหมือนเดิมครับผมก่อนจากกันนะฮะใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะก็คอมเมนต์บอกกับพวกเราเอาไว้ได้ แต่ยังไงครับก็ฝากกันรบกวนกันนิดนึงครับคอมเมนต์อย่างให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะฮะว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครหรืออะไรก็ตามนะฮะสุดท้ายนี้รบกวนจริงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆและอัปเดตแบบนี้จากพวกเรา Online Station ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ